อยู่ในตรงนี้
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ บรรยากาศแต่เช้าแต่เด้อครับพี่น้องครับ บ้านพ่อใหญ่ชาญชัย หกโมงพระอาทิตย์ขึ้นก่อนหมู่เด้อยู่ดี ผาชนะใด บ่ไกล มีเต็นท์นอนก็ไคแล้วเด้
พับบ่เป็น
อืม
เป็นตัวนี้ต้องมีเทคนิคนิดนึง
อืม หมุนแล้วหมุนอีกแล้ว
ผู้ ผู้พับบ่เป็นก็บ่บ่ได้เดะ
พับเมื่อปีห้าเจ็ดก็ถือห้าเจ็ดก็ผิดได้สามอันก็มีบ่เคยได้สี่ได้สี่ก็มี
หมุนแล้วหมุนอีกคือกันบ่เข้าล็อกจักเที่ย
อืม
แต่พับสามไว้กันนั้น บับได้เลย
เก็บไว้มาวางลืมค่ะ
พับน้อยๆได้สี่ สามน้อยหนึ่ง จับน้อยๆขึ้นสี่อัน
อันนี้ที่บอกไอ้ ตั้งตัวนี้ขึ้นมา ตั้งตัวนี้ขึ้นมาสินะจับจับตัวทีนะ สินะ เอาลงมาสินะ
นั่น
สิ
นั่น
อืมจังสิ
นั่น นั่น
กดตัวนี้ลง
อืม
จะได้มันน้อย
อืม อืม
บ่สูงเลย
สูงมืออีก สูง นั่นโอ้ เอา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 
ไม่ขึ้นมันบ่ได้
ว่ามันเล่นกลบัดนี้ อืม โอ้ย ดิ้นว่ามันงู ดิ้นว่าแม่นอั่น ปลาค่อใหญ่ดิ้นหลุดมือไอ้หมิว พับเต็นท์กันพี่น้องครับ
แต่แต่มันนมมันใส่ไปถึง
ใส่ไว้แต่ยามใดบุนี่
ว่าสิปู นี่ก็เป็น อืม เน่าหมดเลยติ
อืม
อืมเนาะ ถูกกินบูดเลย
หมอลำบีบีเพิ่นสิกลับครับวันใหม่ เมือแต่เช้า
วันน้องมันไม่ติ
บ่ท่ากินข้าวเช้านำกันก่อน ฟ้าวฟ้าวมีธุระ
ธุระครับ
อืม สามเก้าเก้าแปด บุรีรัมย์
มานั่งตื่นเช้าแท้
ทะเบียนรถเพิ่น
ฮะ
ตื่นเช้าแท้
ที่ตั้งแต่ตีห้านี่
กินกาแฟ
แล้วเรียบร้อย ปาโก้ขับรถบืนหม้อดูหมด
จากนี้ ไปใส่อู้ก็สุดยอดแล้วเนาะปา
บู
โอ
โก
ด้
สวัสดีตอนเช้าครับ
สุดยอดแล้วดีแล้วแต่ว่า อั่น พ่อใหญ่อ๊อดไปนอนเต็นท์เด้ว่าซั้น ฮ้วย ว่ามันวง วงอันนั้นแหล้ว วงหยัง ออร์เคสตราพู้นแหล้วประสานเสียง
อู้ย
ตื่นขึ้นมา
ตื่นอ่ะ
ตื่นขึ้นมาส่งลูกสาว ลูกสาวสิเมือแล้ว
ตื่นแล้วกำลังพับเปลี่ยนความอย่าง
อืม
ตื่นไปอีนั่งหน่อย
เข้าห้องน้ำแล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่
โอ้
หือ โอ้ ผู้ ตื่นเองอีกป๊าด
สงสัยสิลูกออกไม่เหี่ยว
บอก
โอ้ ได้จังหวะพอดี
ก็เลยได้จังหวะ
แต่ว่าซั้นก็สิยามใดล่ะติ
อย่าว่าอาบน้ำได้แต่ตอนเช้านี่
ว่าสิเมือแต่ดึก อาบน้ำแล้วเบิ่งทรงนี่ อืม
หนาว อู้เย็น กินกาแฟร้อนๆ โอกาสหน้าจะมาเล่นอีก
แหม
อาบน้ำไหมนี่
ตื่นแล้ว
ไม่อาบไม่อาบ
ไม่อาบว่าซั้น
สวัสดีตอนเช้านะครับ
โอ้ย
ตอนนี้
ผืนนี้ห้ามซัก
งาน ลูกสาวกำลังจะเดินทางกลับมาเพราะว่าเพิ่นมีธุระ
ซักไม่ได้
ซ้ำได้ซ้ำดี
ด่วน
อืม
บันได
ตอนนี้คนขับมีธุระด่วน
อืม
วันใหม่ก็จะกลับแล้ว
อืม
คืออะไร
วันใหม่กลับ วัน
ขึ้นรถแล้วนอนต่อ
วันที่สามสิบเอ็ดถึงจะได้เจอกัน
ลงกับน้องไป
นมมีอยู่แล้วพ่อ
ฮะ
นมบูดเด้อระวังนะ
นมบูดไปแห้งหลายใจว่ะ
อืม
ยาว่าน่ะ นมบูดแล้ว
อืม
อ่า จะกลับแล้วพอดี โอ้ยให้นางน้ำเด้อฟอร์จูเนอร์น่ะให้เป็นบุญดากเด้อ
อืม อืม
อาบน้ำก่อนไหมลูก
อืม
ไม่ได้พ่อ หนูก็ชักสิ
โอ้ ซักติว่าซั้น <laughs> บ้านพ่อใหญ่กานต์ชัยบ่มีเดะเครื่องน้ำอุ่นน่ะ
อืม
เออ
อืมบ้านพ่อนี่บ่รู้จักติดตั้ง
นี่อยู่ข้างใน
โอ้ ในห้องส่วนตัวเพิ่น
เออ
ป๊าด
โอ้ย
โพดโพ
โอ้ยเหม็นเหยียบเย็น
เจ้าประหยัดเป็นล่มติดไปอาบ
ดมผาเยี่ยวดมผาเยี่ยวเบบี
อืม
บ่แม่นผาเหี่ยวผาหยังอีนั่นมานอนอยู่
ฮะ ผาเยี่ยวผู้ใด
อืม
ไผอ่ะ
นี่ไง
เซี่ยวเพิ่นน่ะ
เออ อันนี้บ่แม่นผ้าเหี่ยว
ผาเยี่ยวเพิ่น
อันนี้ผ้าน้ำ น้ำ น้ำลายโยด
ไปเดินทางปลอดภัยเจอกันนะลูกนะงานเผื่อไป
เจอกันวันที่
ยี่สิบเจ็ด
สามสิบนะยี่สิบเจ็ด
สามเออ
ยี่สิบเจ็ด เอ้า เพิ่นนั่นก็สิเข้าเข้าไปซ้อมคือกันติ
ยี่สิบเจ็ดซ้อมซ้อม
ว่าว่ามีไปเดี๋ยวเจอกันบอกว่ามีโซ่ไหมน้ำมูเนาะไอ้ไปซ่อมนี่หยัง
อืม
ด้วย
ผู้ใดมีโซ่ไหมก็ไปซ่อมตัว
อืม
เนาะพอคุณละสามเออสามสิบคือเขาไปโดม
แม่นพร้อมกันล่ะเราก็สิไปสามสิบคือกัน
อืม
สามเอสก็ลุยเลย
แม่น
อ่ะตะเวนกำลังขึ้นตะเวนขึ้นก่อนพญาสยาม
สวยงาม
นั่นแล้ว
ภาชนะใด
ของเจียม
อ้าวเดินทางเอาปูขึ้นไปละโอ้ย
อืม
พ่อก็ได้
บ่เห็นปู่ สุกแล้วบ่ข้าว โอ้ ข้าวบ่ทันได้สุก
คือว่าอันนี้
เพิ่นอุ่นอยู่
สาธุสาธุ
ไอ้ก้อนหลบวะ
ปลอดภัย
ไปไปเดิน
มีคนหักมีคนหลง
อืม <coughs>
ติดตามไม่หลายมาเที่ยวใหม่
เที่ยวใหม่แล้ว
มาหายายใหม่เด้อ
อืม
เออเออสินะขำพูนขำพูนมนต์รักษาหลวงเทวดาคุ้มครอง
อืม เป็นจั่งใด
อืมโอเค
กลับเลยดิ
ครับผม
ค่ะ
กลับตอนไหนบัดนี้
ยายเซียนบ่มาหาอีกตั่ว
ฮะ
บ่มา
บ่เพิ่นถาม
บอกแล้วมึงขึ้นบ่มาดอก
บ่ล่ะ เพิ่นได้ฟังเพลงแล้วเดะ
เพราะนั้น เพราะนั้นถอยรถผู้ใดล่ะรถ
อืม
รถพี่ฟ้าใส
อืม
หาชนะของเทียมวันนี้มาส่งเบบีกลับบ้าน
แต่วันใหม่ พร้อมตอนไหนก็
อืม
เอาเลยก็ได้
ส่งขนมแล้วพี่น้อง
ไม่หรอก
เพิ่น
อืม
เพิ่นนอนไสนี่ให้เพิ่นถอยรถ
นอนข้างหน้า
นี่
บ่แม่นนอนนรถบ่
ส่งเบบีกลับบ้านส่งน้องใหม่อนันตยานะครับ
อืม
เอาไปเช้าแล้ว
บรรยากาศสุดยอดนะครับบรรยากาศแบบ
ขอลงน้ำก่อนได้ไหมค่อยอาบ
แจ่มใสมากเลย
ค่อยกลับ
<laughs> เอา เอาอีกจักช็อตแหน่ติ
พ่อ
เออ
น้ำเทื่อนึงกับชีวิตหนูมันบ่คือกันนะ
โอ้ย
เอาอีกจักช็อตแหม
น้ำคุ้มกว่าได้
ที่แนวครับ
ซ้อมเพลงเด้อกลับไปซ้อมเพลงนะซ้อมให้มันได้
เพลงอีสอด
ครับน้องใหม่จะกลับบ้านแล้ว
อืมอีอีหยังก็ อีสอด
พ่อตื่นกันนะ
แล้วกุญแจมาอันเรือนรถให้เพิ่นหน่อย
รถไปไหนเลย
นี่รถ
รถดำอยู่ไหม
รถ อั่น หนองบัวลำภูนี่
อยู่ออกเลย
พ่อ
อยู่ออกเลยก็ลงหนองพู้นแหล้ว
อยู่ออก
อยู่เด้อ
อยู่ออกอยู่ออก
เพราะนั่นรถติ
อยู่ออก
นอนรถ
เออ
โอ้โหมาไปรถไปรถพ่อจ้าขยับรถเอาเอาเอา
ตื่นไปเหรอ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกการติดตามครับ
ขยับรถให้หน่อยค่ะ
ส่งลูกสาววันใหม่กลับ
เบบีจะกลับบ้านแล้วอุ้ย
ป่วนควน
อุ้ยมันควรออกปาก
ป่วนควน
ปั๊บพวกกินข้าวแล้วจังเมื่อเนาะ
ป่วนควน
ถึงกับควรออกปาก
เนาะ
ครับ เดี๋ยวพร้อม กับพร้อมหมิวนั่นล่ะ
อากาศหนาวด้วยเนี่ยนะอุ่นหมอกมันลง